สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเต้
ไร่ฉัตรดนัยค่ะ
ไร่ฉัตรดนัยนะคะ อยู่
เป็น
ไหน
คาเฟ่อะค่ะ
อยู่อำเภอสังคมปะ
เป็นคาเฟ่ที่มีแบบ ใช่ใช่ใช่
อยู่อำเภอสังคมนะคะ เป็นคาเฟ่ ที่แปลก แต่ดีค่ะ แปลกหมายถึงมันมีน้ำตกด้วยค่ะทุกคน แบบปกติไปคาเฟ่มันก็เป็นแบบคาเฟ่มีร้าน มีกาแฟมีเค้กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้แบบมีวิวมีมุมถ่ายรูปมีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่พูดมากดีกว่า
ไป เดินตามเจ๊โซไปเลยค่ะ เจ๊โซไกด์นำเที่ยว
มาเลย ได้กินอะไร รอบนั้นฉันสั่งอะไรไปนะ
ไปค่ะ
เอาให้ช่างกิน เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง
ให้ช่างนะคะ อันนี้คือให้ช่าง
<laughs> ช่างกล้องค่ะพูดผิด
<laughs> นี่ค่ะ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะคะ มันจี้หักบ่
ไม่ค่ะ เพราะว่าเรา
น้ำหนักน้อย
น้ำหนักไม่เกินค่ะ
บ่เชื่อ
ใช่ไม่เกินน้อยค่ะ ยังพูดไม่จบ
อือหือลิ้นจี่อร่อยมาก
จริงปะ
อืม
ขอชิมหน่อย
อืม
อันนี้ก็อร่อย
ค่าชิม
อันนี้อร่อยเจ๊ อืม
อร่อยไหม
หวานอันนี้อร่อยเปรี้ยว อันนี้
อืม
อะไรนะ
อืม
มะนาวอะไรนะ
ไปรีวิว
มะนาวอะไร
เร็วๆค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวสดอะไรสักอย่าง นายเดินไปไหน
ตรงนี้คือ จีนๆหน่อยค่ะ อารมณ์ถ่ายรูปจีนๆนี่มุมถ่ายรูปแบบ
กาน้ำ
กาน้ำกาแฟอะไรอย่างงี้นะคะ
กาที่ป้าต้ม
นี่คือทางเดิน นี่ที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง อันนี้คืออะไรคะเนี่ย แม่หมูเหรอคะ แม่หมูน้อยเหรอคะ
เราได้อะไรเล่นๆเราได้อะไรเล่นๆอีกแล้วนะทุกคน
ใครเนี่ยใครเนี่ย ชิงช้าค่ะ ชิงช้า แบบอารมณ์แบบนี้
เดี๋ยว
ด้านล่างเป็นน้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที เดี๋ยววนข้างบนก่อน
มีกระต๊อบด้วยเจ๊มีกระต๊อบด้วยเห็นปะ
ไปต่อเร็ว
กระต๊อบอ่ะดูกระต๊อบ
กระท่อมน้อยค่ะ กระท่อมน้อยปลายนา หรือเปล่า เอารีบไปไหนเนี่ย
นี่อ่ะ
มุมนี้
เดี๋ยวอ่ะ
เอาไว้ถ่ายรูปนะคะเนี่ย
เดี๋ยวแม่จะสาธิตให้ดูค่ะ คนอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
<laughs> มา ออกมา มุมนี้ก็อีกมุมหนึ่งค่ะ เอาไว้ เขาทำไว้สำหรับลูกค้า
เอาเขาเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ
มาถ่ายรูป
ดี
อันนั้นน้ำตกนะคะน่ะ น้ำตก
ดูเขาเลยเขายังสวยอ่ะ
มันน่าจะเป็นพายุนะ พายุมาน่ะ เขาก็เลยแบบว่า เขาน่าจะเปลี่ยน location
อ๋อ เขาบอกอยู่ว่า
อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบบ้านๆนะคะ นี่น่าจะยังไม่เสร็จเนาะ
อืม ปะ
ตรงนู้นเป็นเขาค่ะ เป็นภูเขา เขาเรียกว่า นู่นค่ะ สวยเนาะ สวยไหมคะ เห็นบ่ มุเจ้าเห็นบ่ <laughs> โอ๊ย อันนี้ใครก็ไม่รู้ อันนี้จะพาลงไปน้ำตกแล้วนะคะเนี่ย ไปดูน้ำตกกันค่ะ กิ้งไปเลย
ไปทางนี้เลยได้ปะ
เธอกิ้งลงไปดิ
<laughs> ต้องหาคนมารับก่อนถึงจะกิ้งลงไปนะคะ
รับสมัครค่ะ
อืม
ด่วนๆค่ะ
ด่วนจีเลยค่ะ
ฝนจะตกหำเฮาแล้ว
แปลว่าอะไรคะคนทำ
ฝนจะตกพายุจะมาค่ะ ประมาณนั้นแหละ <laughs> อันนี้คือไว้นั่งกินข้าวนะคะเนี่ย มาแบบปิกนิกแบบครอบครัว คาเฟ่แล้วก็มีข้าว มีน้ำตก ลงไปน้ำตกกันค่ะ นี่คือทางลงค่ะ เจสโซเขากำลังเดิน จะพาเข้าป่าแล้วนะคะ
ก็แบบนี้แหละหนูก็เดินแบบนี้แหละลูก
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
โอ้ย เหนื่อยแล้วนะนี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตากล้องจะกิ้งลงไปแล้วนะคะ
ไม่ได้นะคะ
นี่ทุกคนทางหวาดเสียวมาก ตกลงไปหันมางมเอาเด้อ ผู้ใดอยากมางมเอาก็มาเอารถ มางม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอด จะรอดไหมเนี่ย ไป ไปค่ะ เข้าป่า เข้าป่ากัน นี่ค่ะน้ำตก สวยไหมคะ
มีเปรย์ด้วย
อะไรนะคะ
มีเปรย์ด้วย
อันนี้คือเปไว้นั่งถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศดีเวอร์ เนี่ยค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน สวยเนาะ นู่นอันนู้นก็เขา โอ้ ดูดี วิวสวย
วิวสวย คนก็สวย
<laughs>
โอ้ย <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็พามาเลาะดูคาเฟ่ที่มีน้ำตกด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศชิลๆเนาะ เครื่องดื่มก็โอเคนะคะทุกคน มีอาหารด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ